คุณคงรู้จักเบียร์ เครื่องดื่มที่อยู่คู่กับมนุษย์มานานนับพันปี เครื่องดื่มที่ถือได้ว่ายอดนิยมตลอดกาล และในวันนี้ครับ เราจะพาคุณมาพบกับ สิบ เรื่องจริงของเบียร์ ที่คุณอาจไม่เคยรู้ ภาค สอง อันดับที่ สิบ ฟองเบียร์คืออะไร หลายคนอาจจะสงสัยว่าจริงๆแล้วฟองเบียร์คืออะไรกันแน่ มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร โดยฟองเบียร์ที่เกิดขึ้นมาระหว่างการรินเบียร์มันเกิดจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในเบียร์ลอยตัวขึ้นมาสู่ผิวด้านบน ซึ่งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ดังกล่าวก็เกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติในระหว่างขั้นตอนการหมัก ซึ่งโดยทั่วไปแล้วมันจะไม่เป็นอันตรายแต่อย่างใด และนอกจากนี้คุณทราบไหมครับว่าในกรณีของน้ำอัดลมนั้นข้างในก็เป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เหมือนกัน แต่แตกต่างกันที่ในน้ำอัดลมเป็นการตั้งใจอัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป โดยไม่ได้เกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ อันดับที่ เก้า ในยุโรปยุคกลาง ในข้อนี้แม้ว่าจะพิสูจน์ข้อเท็จจริงไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังถือว่าน่าสนใจอยู่ดีกับคำกล่าวที่ว่าในสมัยยุโรปยุคกลางนั้นในช่วงเวลาที่กาฬโรคกำลังระบาดหนักและฆ่าชีวิตผู้คนไปมากมายในตอนนั้นน้ำดื่มสะอาดเป็นสิ่งที่หาได้อย่างยากลำบากจนมีคำกล่าวที่ว่าดื่มเบียร์จะปลอดภัยมากยิ่งกว่าดื่มน้ำเพราะว่าในช่วงเวลาของการหมักเบียร์มันได้ฆ่าเชื้อแบคทีเรียและเชื้อโรคต่างๆไปมากแล้ว อันดับที่ แปด แพ้เบียร์คืออะไร อาการแพ้เบียร์สามารถแสดงออกมาได้หลากหลายรูปแบบไล่ตั้งแต่ตัวแดงหน้าแดงหายใจติดขัดแน่นหน้าอกและหายใจไม่ออกซึ่งเหตุผลที่เป็นแบบนั้นเราต้องเข้าใจก่อนว่าเมื่อรับแอลกอฮอล์เข้ามาสู่ร่างกายในกระบวนการเผาผลาญแอลกอฮอล์ตับของเราจะผลิตเอนไซม์ที่มีชื่อว่า เอ แอล ดี เอช สอง เพื่อใช้ในการเปลี่ยนสารพิษที่มีชื่อว่าอะซิทัลดีไฮด์ให้กลายเป็นอะซิเตตซึ่งไม่เป็นพิษต่อร่างกายแต่ทว่าในกรณีของผู้แพ้เบียร์นั้นปัญหาจะอยู่ที่เอนไซม์ เอ แอล ดี เอช สอง ซึ่งบางคนอาจจะมีเอนไซม์ตัวนี้น้อยเกินไปหรือไม่ก็มีอยู่แต่ทว่าทำงานบกพร่องและเมื่อเจ้าเอนไซม์ เอ แอล ดี เอช สอง ทำงานไม่ได้อย่างที่ควรจะเป็นก็เลยทำให้ร่างกายเผาผลาญแอลกอฮอล์ไม่ได้แล้วสารพิษอะซิทัลดีไฮด์ที่ยังตกค้างอยู่ในร่างกายก็จะทำให้เกิดอาการแพ้ต่างๆขึ้นมาซึ่งในความเป็นจริงแล้วการที่เอนไซม์ เอ แอล ดี เอช สอง ผิดปกติแบบนี้เป็นผลมาจากความบกพร่องทางพันธุกรรมดังนั้นถ้าหากว่าใครแพ้เบียร์หรือว่าแพ้แอลกอฮอล์ก็ไม่ควรดื่มเพราะมันอาจทำให้เป็นอันตรายถึงชีวิตหรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่าอย่าฝืนดื่มต่อโดยหวังว่าวันหนึ่งอาการแพ้จะหายไปเองเพราะมันเป็นไปได้ยากมากๆอันดับที่ เจ็ด ใช้เบียร์แทนเงิน อย่างที่เราทราบกันดีว่าเบียร์อยู่คู่กับอารยธรรมมนุษย์มานานนับพันปีซึ่งในอดีตนั้นนอกจากเบียร์จะเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมแล้วมันยังถูกนำมาใช้แทนเงินตราอีกด้วยอย่างเช่นในสมัยอียิปต์โบราณและในยุคเมโสโปเตเมียก็มีการจ่ายค่าแรงคนงานด้วยเบียร์และในบางกรณีเบียร์ก็ยังถูกนำมาใช้จ่ายภาษีอีกด้วย อันดับที่ หก ถ้าเราดื่มเบียร์ทุกวัน อย่างที่เราเห็นกันได้ทั่วไปว่าผู้คนนิยมดื่มเบียร์เป็นอย่างมาก บางคนดื่มกันแทบทุกวัน จนนำไปสู่คำถามที่ว่า ถ้าหากเราดื่มเบียร์ทุกวัน มันจะส่งผลอย่างไรต่อร่างกาย ซึ่งคำตอบนั้นก็มีอยู่มากมายหลายอย่าง และขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคน ซึ่งณที่นี้เราจะขอยกตัวอย่างที่พบเจอได้บ่อยๆ ห้า ข้อ ข้อแรกคือเบียร์เป็นเหมือนยาขับปัสสาวะ การดื่มเบียร์เข้าไปจะทำให้ร่างกายผลิตปัสสาวะมากขึ้น ซึ่งถ้าหากเราดื่มเบียร์เข้าไปอย่างหนักหน่วง มันก็อาจจะทำให้ร่างกายของเราอยู่ในภาวะขาดน้ำได้ ข้อที่สองคือน้ำหนักเพิ่มขึ้น เนื่องจากเบียร์มีแคลอรี่สูง การดื่มทุกวันจึงอาจทำให้เราอ้วนขึ้นได้ ข้อที่สามคือกระเพาะอาหารทำงานผิดปกติ เกิดจากการที่เยื่อเมือกและการหลั่งน้ำย่อยผิดเพี้ยนไป จึงทำให้เราปวดท้องและเป็นโรคกระเพาะได้ ข้อที่สี่คือหัวใจมีปัญหา เพราะการดื่มเบียร์บ่อยๆหรือมากเกินไป อาจทำให้เกิดไขมันเกาะที่หัวใจ ความดันสูง หัวใจเต้นผิดจังหวะ และอาจนำไปสู่ปัญหาร้ายแรงอื่นๆได้ ข้อที่ห้าคือตับแข็ง เป็นผลมาจากระบบทำลายของเสียในตับทำงานผิดเพี้ยนไปจากเดิม จึงทำให้ตับอักเสบ และลุกลามไปสู่ตับแข็งในที่สุด ซึ่งทั้งห้าข้อที่กล่าวมานี้ก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างที่พบเจอได้บ่อยๆเท่านั้น แม้ว่าการดื่มเบียร์จะทำให้เราเพลิดเพลินมากเพียงใด แต่การหมั่นสังเกตและดูแลสุขภาพตัวเองก็เป็นสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เช่นเดียวกัน อันดับที่ห้า นักสะสมเบียร์อันดับหนึ่งของโลก บนโลกใบนี้มีเบียร์อยู่มากมาย มีอยู่นับหมื่นนับพันยี่ห้อ ซึ่งแต่ละยี่ห้อต่างก็มีสูตรเป็นของตัวเอง และมีแพคเกจจิ้งที่แตกต่างกันด้วย จึงทำให้มีคนจำนวนมากนิยมเก็บสะสมขวดเบียร์เหล่านี้เอาไว้ ซึ่งในบรรดานักสะสมดังกล่าว คนที่ขึ้นชื่อว่าสะสมเบียร์ไว้มากที่สุดในโลก ก็มีชื่อว่านายรอนเวอร์เนอร์ โดยที่ในปี สองพันสิบสอง ทาง Guinness World Record ได้รับรองว่าเขาครอบครองเบียร์มากถึง สองหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบหก ขวด ซึ่งแต่ละขวดเป็นแบบที่ไม่ซ้ำกันเลย โดยเขาเริ่มสะสมมันมาตั้งแต่อายุ สิบสี่ และเก็บสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา เว็บไซต์ ซอมเอ็มเบียร์ ดอท คอม ได้ระบุว่าคอลเลกชันของเขาเพิ่มมากขึ้นเป็น สี่หมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบห้า ขวดแล้ว ซึ่งการที่เขาครอบครองเบียร์มากขนาดนี้ เรียกได้ว่ามีมากกว่าพิพิธภัณฑ์ด้วยซ้ำไป อันดับที่สี่ พิธีรับศีลล้างบาป แม้ว่าจะฟังดูแปลกสักหน่อย แต่นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในศตวรรษที่ สิบสาม ในบางภูมิภาคของประเทศนอร์เวย์ ที่มีการรับศีลล้างบาปด้วยเบียร์ ซึ่งพิธีนี้ปกติแล้วจะใช้น้ำบริสุทธิ์ แต่ทว่าในภูมิภาคที่แห้งแล้ง น้ำบริสุทธิ์เป็นสิ่งมีค่า และหาได้ค่อนข้างยาก ทำให้ในช่วงเวลานั้นจึงใช้เบียร์แทน แต่ถึงอย่างไรก็ตาม สมเด็จพระสันตะปาปาเกรกอรีที่ เก้า ก็ได้สั่งยกเลิกการใช้เบียร์ที่ว่านี้ เนื่องจากเบียร์คือสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ การนำมาใช้ในพิธีรับศีลล้างบาป จึงถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม อันดับที่สาม เบียร์กับระเบิดนิวเคลียร์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด กองทัพสหรัฐได้ทำการศึกษาที่น่าสนใจอย่างหนึ่ง โดยพวกเขาอยากรู้ว่าถ้าหากมีภัยพิบัติจากอาวุธนิวเคลียร์ เรายังจะสามารถดื่มเครื่องดื่มต่างๆได้หรือไม่ จากนั้นพวกเขาก็ทำการทดลองเพื่อหาคำตอบ โดยในระหว่างที่มีการทดลองระเบิดนิวเคลียร์ พวกเขาได้นำเครื่องดื่มหลายชนิดมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลม เครื่องดื่มจำพวกโซดา เหล้า และแน่นอนว่าก็ต้องมีเบียร์อยู่ในนั้นด้วย พวกเขาได้นำเครื่องดื่มเหล่านี้มาวางไว้ในจุดที่เหมาะสม เป็นจุดที่จะไม่ได้รับความเสียหายอะไรมากนัก แต่ก็ยังเป็นจุดที่จะรับผลกระทบจากระเบิดนิวเคลียร์ และผลก็ออกมาว่าเครื่องดื่มบรรจุขวดทุกชนิดยังคงสามารถดื่มได้อย่างปลอดภัย โดยไม่มีการปนเปื้อนข้างใน ซึ่งการทดลองที่ว่านี้ก็ไม่ใช่การทดลองเอาฮา แต่มันทำให้พวกเขารู้ว่าถ้าหากเกิดภัยพิบัติจากอาวุธนิวเคลียร์ขึ้นมาจริงๆ เราก็ยังสามารถดื่มเบียร์และเครื่องดื่มเหล่านี้ทดแทนการดื่มน้ำได้ เพราะในสถานการณ์แบบนั้น น้ำดื่มสะอาดคงเป็นสิ่งที่หาได้ยากมากจริงๆ อันดับที่สอง แลกกับเบียร์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ของปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เมื่อมีชายคนหนึ่งแอบเอาปืนขึ้นไปบนเครื่องบิน Boeing เจ็ด สาม เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า ซึ่งเป็นเที่ยวบินภายในประเทศนอร์เวย์ และเมื่อเครื่องบินลงจอดที่สนามบินปลายทาง เขาก็ได้ทำการจี้เครื่องบิน โดยปล่อยผู้โดยสาร หนึ่งร้อยสิบหก คนให้ลงไปจากเครื่องได้ แต่เขายังคงจี้ลูกเรือ ห้า คนเอาไว้ในฐานะตัวประกัน ซึ่งเหตุผลที่เขาทำแบบนั้น ก็คือเขาต้องการคุยกับนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมของนอร์เวย์ เนื่องจากเขารู้สึกว่าประเทศนอร์เวย์ในเวลานั้นย่ำแย่มากๆ เพราะสังคมมีแต่ความไม่ยุติธรรม แต่ถึงอย่างไรก็ตาม เหตุการณ์นี้ก็คลี่คลายได้ด้วยเบียร์ เพราะตลอดเวลาที่ชายคนนี้อยู่บนเครื่องบิน เขาดื่มเบียร์ค่อนข้างหนัก อีกทั้งในระหว่างก่อเหตุ เขาก็ยังดื่มเบียร์ไปด้วย ซึ่งสุดท้ายเขาก็ยอมมอบปืนให้ตำรวจ และยอมปล่อยตัวประกันทั้งห้าคน แลกกับการที่เขาจะขอเบียร์เพิ่ม อันดับที่หนึ่ง ที่สุดในโลก อย่างที่เราทราบกันดีว่าเบียร์นั้นมีอยู่มากมายหลากหลายรูปแบบ ซึ่งต่างก็ได้รับความนิยมจากคนทั่วโลก และจากหลากหลายช่วงวัย ซึ่งประเทศที่มีคนดื่มเบียร์มากที่สุดในโลก ก็คือสาธารณรัฐเช็ก เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ลิตร ต่อคนต่อปี หรือในปีที่มีการดื่มมากจริงๆ ก็พุ่งสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ลิตร ต่อคนต่อปีกันเลยทีเดียว และนอกจากสาธารณรัฐเช็กแล้ว หลายๆประเทศก็นิยมดื่มเบียร์เป็นอย่างมาก จนในปัจจุบันเป็นที่ยอมรับกันว่า เบียร์คือเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเป็นอันดับที่สามของโลก เป็นรองเพียงแค่น้ำเปล่าและชาเท่านั้น